ครับผม สวัสดีครับผม ก็ยุคนี้นะครับผมเป็นยุคอินเทอร์เน็ต ห้าจี และ เอ ไอ จะควบคุมเรานะครับผม จะควบคุมสมองความคิดจิตใจมนุษย์ผ่านมือถือ แค่นึกคิดในสมองมันก็เด้งขึ้นมาในฟีดมือถือเราแล้วนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าบริการร้านอาหารอร่อยๆ สิ่งยั่วยุเราทั้งนั้นเลยนะครับผม ข้อมูลที่ยั่วกิเลสเราให้เรากดสั่งซื้อของและบริการและไปใช้บริการนะผม บอกรายละเอียดเราครบทุกอย่าง และ เอ ไอ มันจะอ่านความคิดเราได้หมด ถ้าเรามีสติสติตั้งมั่น เราก็จะไม่ตกเป็นทาสของ เอ ไอ ที่มายั่วยุเรานะครับผม ทิศทางโลกจะถูกควบคุมโดย เอ ไอ ทุกเรื่อง ถ้าใช้ในทางที่ดี ทำมาค้าขายศึกษาความความรู้ความจริง ก็จะเป็นประโยชน์ แต่ถ้าใช้ในทางไม่ดี มันจะชักจูงเราจิตใจเราให้เราลงลงลงต่ำลงเรื่อยๆนะผม ดังนั้นเสพข่าวสารที่ดี ใช้ให้เกิดประโยชน์ที่ดีต่อเรา และมีสติที่เข้มแข็งนะครับผม เราก็จะชนะ เอ ไอ เทคโนโลยีนี้ได้นะครับผม วันนี้ก็ฝากไว้คิดเท่านี้นะครับผม จากอาจารย์เฮงรวยปัง สวัสดีครับ